โอเคนักเรียนกลับมาพบกับ การเฉลย grammar นะคะ ก็คือ เราจะมาต่อจากครั้งที่แล้วถูกไหมเราเรียน grammar เรื่อง past simple นะคะก็คือตัวที่ใช้บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะกับ past con คือตัวที่ใช้บอกเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในอดีต นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสรุปถูกไหมคะที่อยู่ในหนังสือของเรา แต่ที่มาสเตอร์เอามาสอนเนี่ยก็คือจะมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมเยอะกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครดูคลิปวิดีโอแล้วก็จดออกมาเนี่ย เราก็จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ใน section 7 เนี่ยเขาบอกว่า put the verb in brackets นะคะก็คือทำไมคะในช่องว่างนะคะ into the past simple นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่ช่องว่างตรงนี้โดยนำ past simple มาใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากคำสั่งเนี่ยเราจะพบว่ามันง่ายมากก็คือ เราจะพบกับ verb ตัวที่ อะไรคะ ตัวที่1นะคะพบกับ verb ตัวที่1เส้นมันเล็กไปไหมมันใหญ่พบกับ verb ตัวเนี้ยค่ะนักเรียน ซึ่งมันเป็น verb ช่องหนึ่งที่ให้มา เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็แค่มาเปลี่ยนให้เป็น verb ช่องอะไรคะ ช่องที่2เดี๋ยวเราค่อยมาดูมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สถานการณ์ก็คือเป็น จดหมาย นะคะที่เขียนหา ใครคะโมนิก้าเขาบอกว่า Hi Monica Happy New Year นะคะก็คือบอกว่าเออสวัสดีปีใหม่ How was New Year Eve เขาก็ถามเราอะนะคะ ถามเนี่ยโมนิก้าในจดหมายว่า เฮ้ย New Year Eve เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่สังเกตว่าทำไมตรงนี้เป็น past tense ทั้งหมดอันนักเรียนดูเห็นไหม How was New Year Eve ก็คือ New Year Eve ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นอย่างไรบ้าง แสดงว่าวันนี้เป็นปีใหม่ New Year Eve คือวันก่อนปีใหม่ก็คือพูดง่ายๆก็คือเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ I จุดจุดจุดเห็นไหมคะ I ตรงนี้เป็น go ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น went ค่ะ เห็นไหม I went to Hogmanay Street Party in Edinburgh with my friend คนนี้เขาก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ย ฉันไปถนนปาร์ตี้ไปงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองที่ชื่อว่า Hogmanay Street ก็คือไปตรงเนี้ยค่ะ ในเอดินเบิร์กนะคะเอดินเบิร์กก็คือจะอยู่ในสกอตแลนด์นะคะ with my friend ก็คือไปกับเพื่อนนะคะ It's จุดจุดจุด very cold มันทำไมคะ มันเย็นมาก เพราะฉะนั้นมัน verb to be ตรงนี้ it ใช้คู่กับ is ถูกไหม is ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ was นั่นเอง It was very cold นะคะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนาวมากๆนะคะ And it snow snow จะต้องเปลี่ยนเป็นช่อง3ยังไง ก็ง่ายๆค่ะ เติม ed นะคะ It snow all evening ก็คือเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยฝนมันตกตลอดเวลาคำว่า all evening คือตกตลอดในช่วงเย็นเลย But we อะไรคะ we อะไรคะ Had ค่ะ We had อะไรคะ A fantastic time นะคะ ก็คือเรามีช่วงเวลาที่มันเยี่ยมยอดพิเศษ ช่วงเวลาที่มันดีๆ ด้วยกันที่นั่นนะคะ There's จุดจุดจุด six concert นะคะ แสดงว่าเป็น there was หรือ there were ปกติจะเป็น there is there are ใช่ไหม ถ้า there is แปลว่ามี มีอยู่หนึ่ง ถ้า there are ใช้กับคำว่ามีอยู่สองขึ้นไป นี่มี six concert เขาบอกว่าตรงถนนนั้นนะมี6คอนเสิร์ต แสดงว่ามันจะมี1ไหมล่ะ ไม่ใช่ ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น there were นั่นเองนะคะ There were six concerts in different places ก็คือตรงถนนนั้นนะมันก็จะมีคอนเสิร์ตซึ่งตั้งอยู่แตกสถานที่ที่มันแตกต่างกัน 6 จุด คือพูดง่ายๆก็คือทั้งถนนนั้นนะมีแต่คอนเสิร์ตค่ะ เราอยากไปดูเวทีไหนเราก็ไปนะคะ People อะไรคะ dance dance ทำให้เป็นช่องสองก็คือเติม ed นะคะ มันไม่มี dance done don't อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ People dance traditional Scottish dances นะคะ ก็คือเขาบอกว่าผู้คนเนี่ยออกมาเต้นอะไรคะ เต้นรำที่เป็น traditional คือเป็นประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวสกอตเลยค่ะ While other ทำไมคะ sang ค่ะ เพราะมันมาจากคำว่า sing sang sung เราเรียนเรื่อง present simple tense ถูกไหมเอ้ย past tense เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นช่อง 2 ให้ได้ เนี่ยนักเรียนดูนะคะ ตัวที่เติมตรงนี้ค่ะ ตัวที่เติมตรงนี้ค่ะ มันเป็นช่องอะไรหมดเลย ช่อง 2 หมดเลยนะคะ We take take ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ took ค่ะเขาบอกว่า we took a lot of photos ก็คือแสดงว่าพวกเขาถ่ายรูปไว้ทำไมคะ มากมายเลยนะคะ Some people จุดจุดจุดwear wear ต้องเติมอะไรคะ wore ค่ะ wear wore worn นะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยสวมใส่ very strange costumes ก็คือสวมใส่ชุดที่ทำไมแปลกมากๆ At midnight ก็คือในตอนเที่ยง เที่ยงวันหรือเที่ยงคืน midnight คือเที่ยง เที่ยงคืนนะคะ แต่ถ้าเกิดเจอคำว่า midday คำนี้แหละค่ะคือเที่ยงวันนะคะ เพราะว่า day แปลว่ากลางคืน เอ้ย day แปลว่ากลางวัน night แปลว่ากลางคืนอันนี้เป็นความรู้ไว้นะคะ At midnight they อะไรคะ let off ค่ะ let ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ let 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 off firework ก็คือเขาเนี่ยก็จุดดอกไม้ไฟนะคะคำว่า let off let off เป็น two word verb ค่ะแปลว่าปล่อย แปลว่าจุดนะคะได้ค่ะทำให้ระเบิดเนี่ยทำให้ลุกติดไฟ คือพูดง่ายๆคือ ถ้าพูดในบริบทนี้ก็คือจุดพลุนั่นเอง They let off firework ก็คือจุดพลุมันก็ตุ้มขึ้นไปบนท้องฟ้าเลย We really enjoy enjoy ช่องสองทำยังไงคะ เติมอะไรคะ ed ค่ะ ไม่มี enjoy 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 อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีค่ะ They enjoy we really enjoy it นะก็คือพวกเราเนี่ยรู้สึกสนุกไปกับมัน Write to me and tell me what you อะไรคะ what you อะไร what you did เพราะว่ามัน do ใช่ไหม did แล้วก็ done on New Year Eve love Kate นะคะเพราะฉะนั้นสรุปสถานการณ์ตรงนี้ก็คือ คนที่ชื่อเคทเนี่ยเขียนมาหาโมนิก้าก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่มันผ่านไปแล้วในอดีตในวัน New Year Eve ที่เธอทำเนี่ยว่าเธอทำอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะตามนี้เลยนะคะ คงไม่มีใครทำผิดนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้จักหากริยาช่องสองของในวงเล็บนะคะ ถ้าเราหากริยาช่องสองในวงเล็บเข้าใจรู้ว่าเฮ้ยช่องสองของ wear คืออะไร ช่องสองของ enjoy คืออะไร ช่องสองของ do คืออะไร เราก็จะเปลี่ยนรูปได้ไม่ยากนะคะทีนี้แหละ มาถึงตัวยากของพวกเราแล้ว เขาบอกว่า put the verb in bracket นะคะ into correct tense นะคะ ความยากของ tense ตรงนี้มันยากยังไงรู้ไหมนักเรียน เพราะว่ามันจะต้องใช้ทั้ง past simple แล้วก็ใช้ past con เอาไปใส่ เรามาค่อยๆดูนะ มันก็แต่ว่ามันยากไหมมันก็ยากนักเรียน แต่เราก็ต้องลองทำดูก่อนนะคะ เขาบอกว่า all her friends นะคะทำไมอยู่คะเดาสิ dance all her friends when Jane arrive at the party เห็นไหมคะ when Jane เนี่ยเราสังเกตเลยคำว่า when หลังคำว่า when มันจะต้องเป็น verb ช่อง 2แสดงว่าข้างบนเราพอจะเดาได้แหละว่ามันเป็น verb อะไรคะ ที่เป็นอะไร past con ค่ะ เรามาดูได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น past con all her friends กี่คน เพื่อนของเธอทุกๆคน แสดงว่าคนเดียวไหม ไม่ใช่ แสดงว่าต้องเป็น were all her friends were dancing อุ้ยพิมพ์ผิดค่ะ Were dancing ก็คือหมายถึงว่าเพื่อนทุกๆคนของหล่อนกำลัง เห็นไหมคะกำลังเต้นอยู่ when Jane arrive เห็นไหมคะ arrive ช่องสองเห็นไหม นักเรียนสังเกตให้ดี ข้างบนจะเป็น verb ที่เป็น อุ้ย ing แต่ในข้างล่างจะเป็น verb ที่เป็น verb ช่องสองนะคะตรงนี้ มันมีตัวสังเกต ตัวสังเกตคือตัวบอกเวลาตัวนี้ค่ะ When Jane arrived นะคะ at the party เนาะโอเคมาข้อที่2สิหลังจากที่ไปทำ they จุดจุดจุด watch a firework display when จุดจุดจุด is อะไรคะ raining นักเรียนอย่าไปสับสนนะ เห็น raining ปุ๊บ ไม่ใช่ค่ะ มันต้องเป็นอะไรคะ เหมือนเดิมค่ะ เราเจอคำว่า when เห็นไหม ถ้าเจอคำว่า when ปุ๊บ แสดงว่าข้างล่างเนี่ยต้องเป็น verb ช่อง 2 อันนี้ต้องเป็น ing นะคะมาสเตอร์อาจจะเขียนเละนิดนึงแสดงว่าข้างบนต้องเป็นอะไรคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องเป็น they were ทำไมใช้ they were เพราะว่าประธานเป็น they ถูกไหม they were watching ถ้าดูในแง่ของความหมายก็คือมันแปลว่าอะไร พวกเขาเนี่ยกำลังดูอะไรคะ ดอกไม้ไฟเนี่ยมันกำลังพุ่งขึ้นมาจู้ปิ้วปิ้วเลยนะคะ เป็น world display ก็คือ display แปลว่าแสดงนะคะ when it's ทำไมคะ start นะคะ when it start raining ก็คือเมื่อฝนมันเริ่มตก คือคำว่าเริ่มก็คือมันเริ่มแล้ว พูดง่ายๆคือฝนเริ่มตก เพราะฝนเริ่มขณะที่เขากำลังดูอยู่ฝนเริ่มตก นักเรียนเห็นไหมเวลามันมาใช้คู่กัน อะไรดำเนินอยู่ แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเข้ามาแทรก เห็นไหมคะ มันจะไปเข้ากฎข้อไหนเอ่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ The action was happening เห็นไหมคะ at a particular time ก็คือการกระทำมันดำเนินอยู่ณเวลานั้นนะคะ แล้วเหตุการณ์นั้นก็เข้ามาแทรกนะคะ ถ้าดูง่ายๆก็คือให้ดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ถ้า while จะตามด้วย past con นะคะ หรือ verb to be บวก verb เติม ing แต่ในขณะที่ when จะตามด้วยอะไรคะ นี่ when จะตามด้วย verb ช่อง 2 ค่ะ อ่ะ มาดูอันนี้ต่อค่ะ เผื่อเราจะเดาได้ Annie จุดจุดจุด leave the house Get into her car and drive to her aunt's home จะเป็นอะไรคะ อันนี้จะค่อนข้างยากค่ะเพราะต้องตอบทั้งหมด 3 อัน แต่ถ้าสังเกตดีๆ เห็นไหมคะ มันเป็นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ลำดับแรกก็คือ อะไรคะ Annie อะไรคะ left the house Annie ออกจากบ้าน จากนั้นทำไม get ก็ต้องเป็นอะไร got into her car แล้วก็ขึ้นรถ พอขึ้นรถปุ๊บ แล้วก็ทำไมคะ drove ค่ะ to her aunt's house นักเรียนถามว่าทำไมมันไม่เป็น past con คู่กับ past sim เพราะว่าอะไร เพราะลำดับเหตุการณ์เนี่ยมันจบอย่างมีลำดับ ถูกไหมคือแอนนี่ต้องออกจากบ้านก่อน พอออกจากบ้านปุ๊บ ขึ้นรถ พอขึ้นรถเสร็จปุ๊บ ค่อยขับรถ เห็นไหมคะ มันมีความลำดับเหตุการณ์พอมาอันนี้ค่ะ ชัดเจนเลย when แสดงว่าอันนี้ต้องตามด้วย verb ช่อง 2 นะคะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า when he arrived เมื่อเขามาถึง at the festival ที่เทศกาลนะคะ everyone ทำไมคะ ก็ต้องเป็นอะไร everyone นะคะ ต้องใช้ was ค่ะ everyone was watching นะคะ คือมันจะแปลได้ว่า เมื่อเขาเนี่ยมาถึงที่งานเทศกาลนะคะ everyone watching the parade ทุกๆคนก็กำลังดูอะไรอยู่กำลังดูขบวนพาเหรดอยู่ นักเรียนสังเกตง่ายๆ ตรงนี้เขาให้ฝึกเราดูอะไรเป็นหลักเลยนักเรียน เขาให้ฝึกเราดูคำว่า when ค่ะคำว่า when เห็นไหมคำว่า when หลัง when จะเป็น verb ช่อง 2 หรือก็คือเป็น past sim ในขณะที่หลัง while จะเป็น verb อะไรคะ past con อย่างข้อนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราเดาได้เลยก็เป็นอะไรคะ she saw ถูกต้องไหมคะ she saw her friend หล่อนเนี่ยเห็นเพื่อนของหล่อน Maggie while she's อะไรคะ was Walking in the park ขณะที่หล่อนเนี่ยกำลังเดินอยู่ใน park ก็คือในสวน คือพูดง่ายๆคือเยมากี้เนี่ยกำลังเดินอยู่ในสวน ขณะที่หล่อนเนี่ยเห็น ความ movement ก็คือหล่อนกำลังเดิน แล้วคนนี้เข้าไปเห็น เห็นไหมคะ คนสิ่งนี้คือกำลังทำมากี้กำลังเดินกำลังเดิน สิ่งนี้คือเข้าไปแทรกคือยายคนนี้เข้าไปเห็น โอเคค่ะ ข้อที่ 6 จะจบแล้วจะจบแล้วอาจจะเยอะนิดนึง แต่มันไม่มีอะไรนะ วันนี้เราเฉลย เราก็แค่นั่งฟังแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเราทำถูกทำผิดนะคะ คำนี้มีคำเดียวง่ายๆเลย ถูกต้องไหมคะ The children paints their face before the street party yesterday เห็นไหมคะ ก่อนให้เราดูคำว่าก่อนก็ใช้ได้ yesterday ชัดเจนเลย นะคะ เพราะฉะนั้น paint ก็ต้องเป็น ช่องสองค่ะ เพราะอันนี้มันใช้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานตอนไหน ก่อนที่ปาร์ตี้จะเริ่มก็คือเด็กต้อง paint หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมพอ paint เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ไปที่street party นะคะ What คำนี้ค่ะ at 3 o'clock yesterday ถ้าเป็น yesterday เฉยๆ นักเรียน ใช้ช่องสองได้เลยค่ะ แต่อันนี้เขาถามเพื่อเป็นการ specific หรือระบุเวลาว่ากำลังทำอะไรนักเรียนดูดีๆนะกำลังทำอะไรตอนเวลา3โมง เมื่อวาน ตอนบ่าย เห็นไหมคะว่าเวลามันจะ specific กว่านั้นคือมี3โมงแล้ว3โมงยังไม่พอค่ะ ตอนบ่ายเข้าไปอีก แต่ถ้าจะใช้ช่อง 2 ธรรมดา มีคำว่า yesterday ปุ๊บ what did you do ได้เลย เพราะฉะนั้น คำนี้ก็จะแปลกกว่าคนอื่นเขาต้องเป็น what were you doing นะคะ What were you doing at 3 o'clock yesterday afternoon นะคะ Mom จุดจุดจุด cook dinner at 5 o'clock yesterday afternoon เห็นไหมคะ ระบุเวลาไม่พอค่ะ ระบุมากกว่าปกติ แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะค่ะ while อีกแสดงว่าทั้งสองต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็น past perfect ทั้งคู่ค่ะ ก็เป็น mom was cooking ตอน5โมง5โมงเย็น5โมงบ่ายโมงเย็นเมื่อวานนะคะ5โมงตอนเย็นนะคะ ในขณะที่พ่อก็ was อะไรคะ washing ทำไมข้อนี้มันแปลกนักเรียน อุ้ยเดี๋ยวก่อน มันต้องเป็น2อัน สองบรรทัดนะคะ ถึงจะพอ หรือจริงๆเขียนอันเดียวพอไหม ไม่เป็นไร เขียน เอ้ย จริงๆบรรทัดเดียวก็ได้เนาะ เราจะได้ไม่งงอ่ะ ก็จะกลายเป็นว่าอะไรคะ คือแม่เนี่ยกำลังทำอาหารอยู่ตอนเวลาตอนบ่ายโมงเมื่อวานนะคะ ตอน5โมงเมื่อตอนบ่ายโมงตอน5โมงนะคะ คือ5โมงอ่ะ5โมงตอนบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ ในขณะที่พ่อก็กำลังทำไม while แปลว่ากำลังก็คือกำลังล้างรถ คือพูดง่ายคือทั้งสองคนเนี่ยกำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำอยู่ณเวลาเดียวกัน คือทำพร้อมๆกันนะคะ หมดแล้วค่ะ เฉลยการบ้านของเราในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ เฉลยเสร็จเรียบร้อย โอเคเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อ conversation กันค่ะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ให้ดูอีกหนึ่งรอบขยายใหญ่ๆ เผื่อใครดูไม่ทันนะคะแคปไปได้เผื่อไปตรวจเผื่ออะไรนะคะตรงนี้นะคะ อุ้ย แล้วก็ตามมาด้วยด้านบนนะคะค่อยๆไล่ไปค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เฉลยแกรมมาของบทที่ 3 ก็ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ